สวัสดีค่ะ คุณยายพามาชมอีกค่ะ ชมกระรอกกระรอกค่ะ กระรอก นี่ค่ะ ชมกระรอกอีกวันนี้ วันนี้มากี่ตัว ท้องขาวยังไม่มาเลยค่ะ ท้องขาวไปไหนไม่รู้ เนี่ย เอ้า ตกใจตื่นกัน ท้องขาวยังไม่มาค่ะ เนี่ย มีแต่นี่ แล้วก็นี่ อ้าว อ้าว ทะเลาะกันทำไม แบ่งกัน แบ่งกัน แบ่งกันสิ มีอยู่แค่เนี้ย จะทะเลาะกันทำไม นกพิราบ ถ้าไม่นกพิราบ ถ้าอยู่แบบนี้นกพิราบไม่กล้าเข้ามา เขาจะอยู่ด้านนอกรอบเลยค่ะ เนาะ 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 นู่นค่ะ นกพิราบ จ้องเต็มเลย แต่ตัวแดง แดงตัวนั้นก็ตกใจ อ้าว อ้าว นกอะไรมา ตกใจ เปลี่ยนกันลงมา <laughs> เปลี่ยนกันลงมา เอว กินกิน หาเจอไหม หาเจอไหม ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค นั่นแหละ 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 ตรงนั้นแหละ เอา เอา ทำไมชอบวิ่งไล่เขาล่ะตัวนี้อะ อารมณ์เสียอีกแล้วสิ หืม ทำไมไล่เพื่อน ไล่เพื่อนทำไม ฮะ โอ้ย มีกันแค่เนี้ย ตัวขาวก็ยังไม่มา แล้วก็อีก หางสีเหลืองก็ยังไม่มาค่ะ ที่จริงจะมี4ตัวโซนนี้ นั้นอยู่กัน2ตัวก็วิ่งไล่กัน อารมณ์ไม่ดีแล้ววันนี้ ไม่แบ่งปันเลย เนาะ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ จะหางแดง หางแดง หางส้มสวยค่ะ ปิวผิวเลย ไปแล้ว โน่นเลย ร้องอยู่บนต้นไม้นะ เก๊กกิ๊กกิ๊กอยู่ข้างบนนู่นค่ะ แล้วตัวนี้ก็หลบขึ้นไปอ่ะ นะได้ยินเสียงร้องอ่ะหลบขึ้นไปทำไมอ่ะ ฮะ เพราะอะไรอ่ะ ทุกตัววิ่งแตกตื่นกันเลยเห็นไหมคะนะ วิ่งแตกตื่นกันเลย อะไรมา เลยอ่ะ เอา ไปแล้วค่ะ เสียงรบกวนมาแล้วค่ะ เสียงรบกวนมาแล้วเครื่องตัดหญ้าค่ะ นกเขาน่ารักน่ารัก ขนมยังเยอะเลยยังเหลือเยอะเลยค่ะ ขนมที่คุณยายให้เขายังเหลือเยอะเลย ยังเหลือเยอะค่ะ ท้องขาวไม่มาแล้ว ท้องขาวอิ่มแล้วค่ะไม่มาแล้ว ตัวนี้ ฟังเสียง เสียงนกเอี้ยงค่ะ นกเอี้ยง โอ้โหเสียงอะไรคะ น่ากลัวจัง มาแรงเลยค่ะมาแรงเลย <laughs> สามตัวหน้าสลอนน่ารักมากค่ะ เนี่ยโอ้ โหนกเขาตกใจเลย เนี่ยเห็นไหมคะ นกเขาไม่เป็นพิษเป็นภัย อันตรายไม่มี อยู่ด้วยกันกินด้วยกันได้ น่ารักมากเลยค่ะ นกเขาเนี่ย เป็นเพื่อนกันได้ เป็นเพื่อนกันกับเจ้ากระรอกนะคะ น่ารักจริงๆ เสียงนกเอี้ยงนะขู่ตลอด นี่ค่ะ นี่อยู่ด้วยกันน่ารักค่ะ เนี่ย โอ้ย รักมากเลย หางแดงไปแล้วตัวหนึ่งค่ะ เขาอิ่ม ตัวนี้ยังไม่อิ่ม ยังอยู่ นี่ค่ะ ยังอยู่กับเจ้านกเขา ท้องขาวก็ไปแล้ว ท้องขาวก็อิ่ม นี่ก็เริ่มจะไปแล้ว ท้องขาวมาใกล้เลยค่ะ ท้องขาวมาใกล้เลยค่ะ เอาเจ้าหางแดงด้วย เอาอะไรกันแล้ว เจ้าหางแดงก็ลงมาค่ะ หางแดงก็ลงมา แต่นี่เจ้าท้องขาว เจ้าท้องขาวมาด้วย อ้าวแล้วนี่ล่ะ อ้าวนี่ก็หางแดงค่ะ หางแดง เอ้า กลัวเหรอ ไม่กลัวอะไรอ่ะ ไม่กลัว ไม่กลัว กินด้วยกัน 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 จะกลัวอะไร นั่นแหละ คุณยายเอามาส่งให้ท้องแดงค่ะ ตัวนั้นนะท้องแดง <laughs> โอ้แดงสวยมากเลยค่ะ ตัวนั้นน่ะ โอ้โห อยู่ข้างๆนั้นน่ะ แอบซะด้วย แอบซะด้วย ตัวสวย ตัวนี้ก็สวย นี่ค่ะ สวยหมดเลย กลัวแล้ว กลัวอะไรเนาะ กลัวไม่ได้กินนะ กลัวไม่ได้กินนะ ถ้ากลัว นั่นแหละลงมา ลงมาเลย กินด้วยกัน กินด้วยกันเร็วๆ กินด้วยกันเร็วๆ แอบเกินไปแล้ว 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 แบบนี้สบายเลยค่ะนี่ นี่เจ้าทองขาวที่คุ้นมาก แต่ตัวอื่นเนี่ยวิ่งตลอดเลยค่ะ วิ่งวิ่งไปวิ่งมา เห็นไหมคะ เจ้าทองขาวก็จะนิ่ง ทองขาวนิ่ง แต่หางแดงล่ะ หางแดงมันไม่นิ่งสักที นี่ กลัวกันอีกแล้ว นกเขาตัวสวยมาอีกแล้ว ตัวสวยๆมาอีกแล้ว นะคะ นกเขาตัวนี้สวยจริงๆ โอ้ยกลัวอะไรนะเจ้าทองขาว ไม่น่ากลัวหรอกนะอยู่ด้วยกันน่ะ นั่นแหละ กลัวอะไร นั่นแหละ โอ้ ตัวนั้นก็แอบ ตัวนี้ก็แอบ แน่ติดคอ แน่ ติดคอ เจ้าทองขาว เสร็จเจ้าทองขาวจะท้องแน่เลยค่ะเพราะว่าคุณยายเห็นเขาทำรัง เห็นเขาทำรัง แน่ ทองขาวนี่กวนเขา เนี่ย <laughs> ไปหมดแล้วไปหมดแล้วเหลือแต่เจ้าหางแดงเนี่ย อ๋อยังไม่ไปมาแล้วค่ะมาแล้ว เมื่อกี้มีเสียงร้องร้องแล้วก็วิ่งกัน แต่ตอนนี้ไม่วิ่งแล้วค่ะ กลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้วเจ้าหางแดง กลับมาอีกแล้ว นี่ค่ะตัวนึง เนี่ย ลงมาเลยลงมาเลยไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบ มองเห็น ไกลๆเจ้าทองขาวมาแน่เลย เอา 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 เจ้าทองขาวเจ้าทองขาวเร็วเร็วเร็ว เอาตัวนี้กลัวค่ะกลัวกลัว เนี่ยกลัวทองขาวแล้ว ทองขาวมาแล้ว <laughs> ท้องขาวมาแล้วท้องขาวมาแล้ว หลบอีกแล้ว <laughs> วันนี้มาแปลกนะทุกตัวกลัวกันหมดเลย เป็นอะไรอ่ะวันนี้ ไหนอะหางแดง <laughs> หางแดงก็ขึ้นไปหลบบนต้นไม้ แปลก ที่จริงเขาก็กินอาหารด้วยกันดีๆนะคะ แต่วันนี้มาแปลก ผิดปกติแล้ว แต่หางแดงไม่กล้าลงเลย แน่แน่เห็นไหมคะแน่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  มันจะมาสู้กับเขาเหรอ เห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวก็เจอเจ้าท้องขาวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ เถอะ ท้องขาวกลัว ไปแล้วค่ะ หางแดงกลับมาอีก หางแดงท้องแดง ไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวอยู่ตัวเดียว <laughs> นะมีเสียงร้องวีดวีดเนี่ย แล้วทุกตัวก็จะหลบ สงสัยจังเลย คือเสียงอะไรอ่ะ อิ่มแล้วนิ่งแล้วอิ่มแล้ว นั่น <laughs> นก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  ลงมากิน ไม่ลงมาก็ไม่เหลือให้เจ้านะ นั่นแหละ นู่นเจ้านกเขาอยู่ห่างเลย ให้นกเขามั่ง คุณยายให้นกเขามั่ง นะนกเขาทันที่ไหน นกเขาไม่ทันเลย นี่ค่ะนกเขามาแล้ว เนี่ย ท้องขาวกลับมาได้ไง อยู่ดีๆก็โผล่มา เฮ้ยลงมากินเร็วๆลงมากินก่อนเร็ว ไม่ทำอะไรหรอก ทำเป็นกลัววันนี้อ่ะ <laughs> ไล่กัน ดูเจ้านกเขา เจ้านกเขาไม่ได้กินน่ะ จะนี่ก็แอบ ลงมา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 เร็ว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  เนี่ยตัวนี้กล้าแล้วกล้าลงมาแล้วค่ะตัวนี้ ตัวที่สอง นี่คือตัวที่หนึ่งที่ลงมา อันนี้ตัวที่สองและตัวที่สามจะท้องขาว แล้วก็จะมีอีกเจ้าสีเทาอีก <laughs> กลัววันนี้แปลกมากเลย กลัวนกพิราบค่ะนกพิราบเยอะไม่ใช่อะไรหรอก นกพิราบเต็มเลยเป็นกลุ่ม เขาไม่ได้กลัวคุณยายหรอกเขากลัวนกพิราบ มาลงมาลงมาก็มาเจอนกพิราบอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะคุณยายให้เขาเต็มแล้วหมดแล้วเกลี้ยงแล้ว เห็นไหมคะเกลี้ยงแล้ว โอเคค่ะคุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไปแค่ คุณยายกับหลานๆจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วเขาไปกันแล้ว เขาอิ่มกันหมดแล้ว แต่นกพิราบบ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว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  แล้ว อิ่มแล้วนุ่น ท้องขาวไปแบบ หายเงียบเลยลงมากินแป๊บเดียว อ๋อ นอนเลย นอนเลย นอนแบบสบายเลยนะ อิ่มอ่ะ อิ่มแล้วนอนแบบสบายเลยนะ เจ้าหางแดง เจ้าหางแดง นี่ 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 เจ้าหางแดง โชว์หางค่ะ หางสวยเลย ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย